วันนี้นี่กี่รุ่นแล้วครับ
ตอนนี้ปฏิบัติธรรมมาแล้วนี่ทั้งหมด245 รุ่น
245 รุ่นโอ้
245 รุ่นนี้ไม่รวมถึงที่ว่าเขามาฟังธรรม ในเวลาที่ครูบาอาจารย์จากประเทศไทย มาแสดงธรรม ซึ่งมาอาจจะมาฟังธรรมแค่วันเดียว
อือฮึ
แล้วก็ไม่รวมกับการที่เราอนุญาตให้อาจารย์จากประเทศทิเบตประเทศศรีลังกาประเทศพม่า อาจารย์สุเมโธจากประเทศอังกฤษ อาจารย์ชรสาโรจากประเทศไทยวัดป่านานาชาติ สมัยก่อนอาจารย์มิตซูโอะก็เคยมาที่นี่ก่อนที่ท่านจะสึกสักประมาณสัก 3-4 เดือน ท่านก็บอกมาเยี่ยม กระผมก็บอกว่า ชาตรีอย่าสึกนะ อาจารย์จะเป็นกำลังใจให้ ปรากฏว่าอาจารย์ไปก่อน
อาจารย์สึกก่อน
<laughs> สึกก่อน <laughs> ตอนนี้ชาตรียังไม่ไปถึงไหนเลยอาจารย์ไปไกลแล้ว ก็ ทั้งหมดเนี่ยที่เป็นของผมเลยใน245 รุ่น
อือฮึ
แล้วก็ที่เป็นของอาจารย์ทิเบตเนี่ยก็ประมาณสัก 50-60 รุ่น
โอ้อาจารย์ทิเบตมาจากที่นี่
แล้วอาจารย์ทิเบตมาจาก อาจารย์ทิเบตแต่ว่ามาใช้สถานที่ของเราเนี่ย ในการปฏิบัติธรรม จะมีคอร์ส3วันคอร์ส5วันคอร์ส7วันแต่ของอาจารย์ทิเบตเนี่ยตอนของทิเบตเนี่ยปีนี้มีมาแล้ว3รอบ
อย่างปีนี้มีบ้างไหม ตอนนี้ โอ้
มีมาแล้ว3รอบหลังจากปีใหม่มาแล้วมีมาแล้ว3รอบ แล้วก็มีของเซนนิกายเซนของเกาหลี
อือฮึ
นิกายกวนอึม ของเกาหลีเขาก็มาใช้สถานที่ของเราเนี่ย
อือฮึ
ทั้งหมดปีนี้เนี่ยก็5ครั้งแล้ว
เวลาเขามาใช้เนี่ยอาจารย์อยู่ด้วยตลอดหรือว่า
ก็ต้องดูว่าคนที่มาขอใช้สถานที่นี่เป็นใคร ถ้าเป็นแบบทิเบตก็ต้องสอนแบบทิเบตที่ สังคมทิเบตหรือว่าคณะสงฆ์ของทิเบตนี่ยอมรับได้ ไม่ใช่เป็นนิกายที่ตั้งตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ย ตั้งตัวเองขึ้นมาแล้วก็ดาไลลามะไม่รับรองคณะสงฆ์ ที่เป็นผู้ใหญ่ในนิกายนั้นๆเนี่ยอาจารย์ต้อง ผมต้องบอกว่าก่อนนะทิเบตมันมีหลายนิกาย
อือฮึ
ใช่ไหมมันก็มีเกลุกปะนิงมาปะใช่ไหมมีซกเจน
อือฮึ
ใช่ไหมมีโชนัง มีกามกักอยู่มันมีอยู่6-7นิกายเนี่ยอาจารย์ใหญ่ของแต่ละนิกาย ของแต่ละนิกายของวัชรยานเนี่ยเขาต้องยอมรับได้
อือท่านดาไลลามะมีเคยมาหรือยังเนี่ย
ท่านดาไลลามะนี่เข้ารัสเซียไม่ได้ ตอนนี้เพราะว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับปัญหาทางรัสเซียกับจีนนี่ค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์ทางการทูตที่ค่อนข้างแน่นแฟ้น และก็เพื่อเป็นการตัดปัญหาที่จะตามมามันมีผลกระทบต่อความมั่นคงในภูมิภาค ทางรัฐบาลรัสเซียก็ทำหนังสือชี้แจงไป กับองค์ดาไลลามะ ว่า
ไม่สะดวกใจที่จะให้มา
ไม่สะดวกใจที่จะให้มาเพื่อที่จะ ตัดปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ทางการทูต
อืม
แต่ประธานาธิบดีของประเทศรัสเซียก็ทำหนังสือว่า ยังให้ความรักและก็ความเคารพ ในตัวของดาไลลามะมันไม่เกี่ยวกับปัญหาเรื
ประเท่ศก็ส่วนประเทศส่วนตัวก็ส่วนตัว
อง ส่วนตัวก็ส่วนตัวส่วนตัวก็นับถือองค์ดาไลลามะเป็นบุคคลที่ควรเคารพคนหนึ่งที่สุดของโลก ท่านปูตินให้สัมภาษณ์อย่างนั้นแต่ว่า
ท่านปูตินนี่มีทัศนะยังไงกับพุทธศาสนา
ท่านปูตินมีทัศนะที่ดีต่อพุทธศาสนามาก จะเรียกว่าท่านเป็น ชาวคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ก็ไม่ได้ จะเรียกว่าท่านเป็นพุทธก็ไม่ได้ ท่านเคยฝึกยูโดมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ดังนั้นเวลาฝึกยูโดเนี่ยมันต้องฝึกสมาธิแบบพุทธ ฝึกสมาธิแบบญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็ตัวท่านเองนอกจากฝึกยูโดแล้วท่านยังสนใจเรื่อง พุทธปรัชญาและท่านยังสนใจเรื่อง การฝึกโยคะ นะ
อืม
ท่านก็ถือให้ความสำคัญ กับพุทธศาสนามาก แต่ถ้าจะไปบอกว่าท่าน ประธานาธิบดีปูติน ของสหพันธรัฐรัสเซียนับถือศาสนาพุทธก็บอกไม่ได้
อืม
บอกไม่ได้
แต่ท่านใจกว้าง
แต่ท่านใจกว้างใจกว้างแต่บอกว่าท่านเป็นคริสต์หัวรุนแรงก็ไม่ใช่
อืม อืม
ไม่เหมือนกับผู้นำของประเทศบางประเทศ
อืมโอเค
ที่ประกาศเลยว่าไม่เอาศาสนาพุทธ หรือว่า
อืมอืม
บางประเทศก็บอกไม่เอาอิสลามเลยแต่
อืม
บอกตรงๆว่า ถึงแม้ว่าท่านจะพยายามทำตัวเป็นกลาง
อืม
แต่ท่านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยท่านมีทัศนคติที่ค่อนข้างจะระมัดระวังกับศาสนาอิสลาม
โอเคระมัดระวัง
ระมัดระวังมากระมัดระวังมากแล้วก็ท่านก็
อืม อืม
ท่านต่อต้านเป็นประธานาธิบดีคนเดียวของโลก ที่สนับสนุนการกำจัดกลุ่มไอซิส
โอ้
แล้วก็ใช้จำนวน งบประมาณจำนวนมหาศาลในการ ปราบปรามกลุ่มไอซิสที่เกิดขึ้นในประเทศอิรัก
อืม
แล้วก็ทั่วโลกแล้วก็โดยเฉพาะตอนนี้ในประเทศซีเรีย
อืม
ท่านมีทัศนคติที่ระมัดระวัง
โอเคใช้คำนี้ครับ
บอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับศาสนาอิสลามเนี่ยท่านบอกว่ามันอาจจะการที่คุณทำสงครามเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของพระเจ้าคือมุสลิมเนี่ยก็บอกว่าการรบญิฮัดเนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่พระเจ้าเนี่ยมอบหมายให้ คนมุสลิมเนี่ยทำญิฮัดได้ แต่ท่านปูตินบอกว่าแต่หน้าที่ที่จะส่งพวกคุณไปหาพระเจ้าคือหน้าที่ของผม
อันนี้ก็แล้วแต่ท่านก็แล้วกัน
แล้วแต่ท่าน
ก็ทีนี้เรามาดูในเรื่องการเผยแผ่พุทธศาสนาของเราในประเทศรัสเซีย คนที่เริ่มสนใจมีมากขึ้น ในพุทธศาสนา ที่เข้ามาปฏิบัติกับอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เคยนับถือมาก่อนหรือเขานับถืออยู่แล้วแล้วมาปฏิบัติ
คือผมจะพูดเรื่องวิวัฒนาการการนับถือศาสนาพุทธ นิกายเถรวาทในประเทศรัสเซียก่อน
อือฮึ
คนที่เข้ามาเป็นลูกศิษย์ของผมเนี่ยเขาจะเริ่มจากการศึกษาพุทธแบบเซนการนับถือศาสนาการศึกษาพุทธแบบเซนแล้วก็การศึกษาศาสนาพุทธแบบ วัชรยานมาก่อน
อ๋อเขาเคยผ่านมาแล้ว
คือเขาผ่านมาแล้ว คือเขาสนใจพุทธศาสนาแบบทิเบตมาก่อน ผมพูดได้เลยว่า
ทิเบตเข้า มาในรัสเซียแล้ว
คือที่รัสเซียเนี่ยเป็นศาสนาแรกที่ศาสนาของโลกที่เข้ามาเป็นศาสนาแรกในประเทศรัสเซียคือศาสนาพุทธ
เดี๋ยวเป็นพุทธ มหายาน
ไม่ใช่มันเป็นพุทธ แบบเถรวาทเลยตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศก
อ๋อเรื่องโบราณตั้งแต่ยุคเก่า
เป็นเรื่องโบราณ
อืม
แล้วก็คือประเทศที่ลงท้ายด้วยสถานทั้งหลายเนี่ยคือที่อยู่ภายใต้การปกครองของ
เดิมเป็นพุทธเถรวาท
เป็นพุทธแบบเถรวาท
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเถรวาทหมดสลายไป
อืม
นะหมดสลายไปเพราะว่ามุสลิมเข้ามาศาสนาคริสต์เข้ามา เมื่อปีคริสตศักราช 908 ก็ เจ้าชายวลาดิเมียร์ของรัสเซียที่รวบรวมอาณาจักรรัสเซียได้เนี่ย
อืม อืม
บังคับไอ้คนที่นับถือศาสนาพุทธกับคนที่นับถือศาสนาพระเวทเนี่ย
อืม
เปลี่ยนศาสนา คนไหนไม่เปลี่ยนนี่ทรัพย์สมบัติโดนริบเป็นของรัฐทั้งหมด คนไหนก็แล้วแต่ที่ปฏิบัติศาสนาคริสต์ คนไหนก็แล้วแต่ที่นับถือไม่ใช่คนไหนก็แล้วแต่ที่นับถือศาสนาพุทธคนไหนก็แล้วแต่ที่นับถือศาสนาพระเวทนะ
อืม
ไม่ใช่ศาสนาพราหมณ์ไม่ใช่ศาสนาฮินดูนะ
อืม
ก็เรียกว่าศาสนาพระเวท
อืม
คือศาสก่อนศาสนาพราหมณ์ฮินดูอีก
ก่อนโอเค แต่ให้เปลี่ยนเป็นอะไรให้เปลี่ยนเป็นคริสต์
ให้เปลี่ยนเป็นคริสต์ ปีคริสตศักราช 908 คนไหนไม่เปลี่ยนถูกริบสมบัติเป็นของรัฐ
โอเค อืม ของรัฐโอเค
แล้วคนไหนไปแจ้งว่าบ้านไหนเนี่ยยังไม่เปลี่ยนศาสนาคนที่ไปแจ้งเนี่ย ก็จะได้สมบัติส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งเป็นของรัฐครึ่งหนึ่งเป็นของคนที่ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม อืม
และอาจารย์ลองคิดดูว่าใช้นโยบายเนี่ยศาสนาพุทธเหลือไหม
ก็เลี่ยงไม่เหลือ
ไม่เหลือไปในประมาณ10 ปีจบเลย
อืม
ดังนั้นแต่ในส่วนของผมเนี่ยตอนนี้คนรัสเซียจำนวนมาก โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีการศึกษานักวิทยาศาสตร์นักธุรกิจนักจิตวิทยาแพทย์ แล้วก็ คนที่มีการศึกษาทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะสนใจพุทธศาสนา ผมพูดได้เลยว่าคนรัสเซียที่มีการศึกษาสูงเนี่ย เกิน 50% ที่พร้อมที่จะศึกษาและก็ปฏิบัติตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา แต่ของผมนี่ส่วนใหญ่ก็จะปฏิบัติแบบทิเบตมาก่อน
อ๋อ
ปฏิบัติแบบทิเบตปฏิบัติแบบเซน แล้วก็เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็จะสนใจพุทธศาสนาแบบเถรวาท
อืมเขากลับมาหาต้นเหง้า
ก็คือก็กลับมาหาก็เรียกว่า first resource
อืม
first resource the origin of Buddhism ก็คือ origin of Buddhism เนี่ย
ปฐมบท
ก็คือปฐมบทอ่ะก็คือเถรวาท
อืม
ดังนั้นคนรัสเซียส่วนใหญ่ที่มาเป็นลูกศิษย์ของผมเนี่ยก็เป็นรัสเซียที่ปฏิบัติแบบเซนกับแบบทิเบตมาก่อน วัชรยานมาก่อน
อืม ครับก็คงต้องขออนุญาต ท่านผู้ฟังว่าตอนนี้เราได้ใช้เวลาพอสมควร ก็จะพักไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ถ้าท่านสนใจก็โปรดติดตามเดี๋ยวเราจะมีภาค2ต่อ ช่วงนี้ก็ขอพักไว้สัก ครู่หนึ่งก่อน เอาละ
ครับ
ก็ขอความสุขความอาจารย์ให้ คำสรุปกับทางบ้านหน่อยเกี่ยวกับที่เราเล่ากันมาแล้วเนี่ย เอาสั้นๆนิดหนึ่ง
กระผม คิดว่าชาตินี้เกิดมาไม่เสียชาติเกิด
อืม
ได้เกิดมาในครอบครัวที่ บรรพบุรุษ ใช้นามสกุล เศรตมาน
อืม
ก็จริงๆคำว่าเศรตมานมันก็เพี้ยนมาจากพอเปลี่ยนมาเป็นพุทธก็คือเมื่อก่อนก็ สายตระกูลสุไลมาน
อืม
เป็นครอบครัวที่ต้นตระกูลมาจากฝ่ายแม่มาจากสายมุสลิม ส่วนฝ่ายพ่อก็เหมพันธ์รัตนพันธ์
อืม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสายตระกูลที่รัตนพันธ์ก็เป็นเชื้อสายมุสลิม ผมเพิ่งมาทราบว่ารัตนพันธ์เหมพันธ์ก็สืบเชื้อสายมาจาก มุสลิมเหมือนกันเป็นมุสลิมผสมจีนผสมไทย แต่ สิ่งที่ ทำให้ผมภาคภูมิใจได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา และก็ได้ทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศรัสเซีย ตั้งแต่เริ่มสอนพุทธศาสนาตั้งแต่วันแรก กระผมมีความภาคภูมิใจที่ว่า ได้ห่มจีวร ใช้จีวรของพระพุทธเจ้ามารัสเซียใหม่ๆ ไม่สามารถพูดภาษารัสเซียได้ก็ไปไหนมาไหนก็ใช้จีวรห่มจีวร ให้คนรัสเซียก็ได้เห็นธงชัยของพระอรหันต์ ธงชัย ของพระพุทธเจ้า แล้วก็เมื่อสำเร็จการศึกษา มีงานมีการในมหาวิทยาลัยก็ทำหน้าที่ เป็นอาจารย์สอนกรรมฐานสอนธรรมะ แล้วก็พยายามสอนธรรมะในแนวของพระไตรปิฎกยึดพระไตรปิฎกเป็นหลัก ก็สามารถพูดได้ว่า ก้าวก้นบาท ทุกเม็ด ที่ญาติโยมทั้งหลายได้เลี้ยง กระผมมาตั้งแต่เป็นสามเณรตัวน้อยๆตั้งแต่อยู่ที่วัดเรืองยศสุทธาราม ที่พระรามสาม เป็นเณรตัวน้อยๆอยู่แถวถนนตก จนย้ายไปอยู่วัดชลประทาน แล้วก็จนเดินทางมา เรียนหนังสือแล้วก็ปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศรัสเซีย ข้าวทุกเม็ด ข้าวก้นบาตรทุกเม็ด เลือดเนื้อที่มีเนี่ย มันเป็นเลือดเนื้อที่ได้จากการที่ พระพุทธเจ้าได้ให้อาวุธอย่างหนึ่ง ก็คือบาตร แล้วก็ข้าวทุกเม็ดที่มันตกลงไปในก้นบาตรนั้น ก็มาเป็นเลือดเนื้อของกระผมมาเป็นเลือดเนื้อของอาตมา อาตมาจะใช้กระผม แล้วก็อาตมาก็จะใช้ ข้าวก้นบาตรเลือดเนื้อที่ได้จากข้าวก้นบาตรของญาติโยมทุกเม็ด ให้เกิดประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและก็ความเจริญรุ่งเรือง ของพระพุทธศาสนา แล้วก็มีโครงการว่าต่อไปก็จะไม่ได้ทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาไม่ใช่เฉพาะในประเทศรัสเซีย แต่จะขยายต่อไปในประเทศอื่นๆด้วย แล้วก็จะได้
ก็
มั่นใจ ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ให้เลือดให้เนื้อ กับอาตมาก็จะได้มีความมั่นใจว่าพระพุทธศาสนาจะดำรงคงอยู่ต่อไป อย่างน้อยที่สุด ถึงแม้ว่าไม่ใช่จะเป็นดวงตะวันไม่ใช่ แสงสว่างจากดวงดาวเป็นแสงสว่างจากหิ่งห้อยตัวน้อยๆที่ชื่อ พระดร.ชาตรี เกล้ากระผมแล้วก็อาตมา ในฐานะที่พูดกับญาติโยมก็ จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในฐานะที่เป็นแสงจากก้นของหิ่งห้อยตัวน้อยๆตัวนี้ อย่างน้อยที่สุดก็จะได้เป็นเครื่องนำทางในการเดินออกจากป่า วังวนแห่งวัฏสังสาร ในที่สุด ให้ได้
ขออีกนิดหนึ่งครับยังมีอีกคำถามหนึ่งเผื่อว่าท่านผู้ฟังทางบ้านจะติดใจสงสัย ทำไมจีวรดำดำ
คือที่ชอบจีวรดำเนี่ยเพราะว่า รัสเซียเนี่ยพระผู้ใหญ่หลายรูปมาแล้วก็บอกไว้ก่อนอาจารย์ ในสหรัฐอเมริกากับในยุโรปเนี่ยสีเหลืองหรือว่าสีราชนิยมสีออกเหลืองๆเนี่ยเหลืองสดหรือว่าสีส้ม
สีเหลืองสดอ่าฮะ
แม้กระทั่งสีรถราชนิยมเนี่ยมันเป็นสีของ คนบ้า
เฮ้ย
กับสีของนักโทษในประเทศยุโรปและก็สหรัฐอเมริกา ดังนั้นพระผู้ใหญ่เวลาหรือว่าแขกที่มาจากเมืองไทยเนี่ยพยายามอย่าห่มสีเหลืองมา พยายามห่มสีกลักอย่างน้อยที่สักก็แก่นกันหนุนก็ยังดี
อือฮึ
ถ้าห่มสีแบบเนี้ยสีอินเดียแบบโบราณเนี่ย
อือฮึ
สีน้ำฝาดแบบฝาดแบบเนี้ยไม่ได้เนี่ย
อือฮึ
ก็ไม่ควรจะห่มสีเหลืองมา
สีเหลืองมีปัญหามาก
เพราะมัน สีเหลืองมีปัญหามากเพราะคนเข้าใจบางทีก็เข้าใจว่าเป็นพวกศาสนาพราหมณ์ ที่เขาเรียกว่าพวกอริกฤษณะ ก็เป็นนิกายใหม่ในศาสนาพราหมณ์นะมันจะตีกลองเล่นดนตรีแล้วก็ไว้จุกด้วยจุกที่ท้ายทอยแล้วก็คนก็จะสับสนว่า
อืม อือฮึ อืม
พวกเราเนี่ยเป็นพวกศาสนาพราหมณ์นิกายใหม่ที่เรียกว่าอาริกฤษณะ
อืมอืม อ๋อ
ไอ้พวกตีกลองตามเมืองต่างๆเนี่ย
ที่กองร้องเพลง
ตีกลองร้องเพลงแล้วก็ร่ายมนต์ตามถนนเส้นหลักๆของ
อืม
ประเทศต่างๆในยุโรปไม่ใช่เฉพาะในรัสเซียในอังกฤษในเยอรมันในฝรั่งเศส
อืม
ในฟินแลนด์เดนมาร์กอะไรเนี่ยมีทั่วโลกเลยไปทั่วโลกคนก็จะเข้าใจผิด
ไปทั่วหมดเลยอ๋อ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราตั้งใจที่จะให้เป็นพระในพุทธศาสนาผมคิดว่า สีดำเนี่ยสีดำกลักแบบเนี้ยสีน้ำฝาดแบบเนี้ยกลักแบบเนี้ยเป็นสีที่คนยุโรปรับได้ดีที่สุด
กลักดำอ่า
แล้วก็มันไม่เฉือนตาก็
อ๋อโอเค
เพราะคนรัสเซียจริงๆเนี่ยถ้าคนที่เคยมารัสเซียเนี่ยจะเห็นว่าคนรัสเซียจะใส่สีดำ ทั้งทุกฤดู เมืองไทยมันมีฤดูร้อนร้อนมากแล้วก็ร้อนที่สุดใช่ไหม
ครับ
รัสเซียก็มีฤดูหนาวหนาวหนาวมากหนาวที่สุดคือ ทั้ง 4-5 ฤดูเนี่ยมันคนรัสเซียก็จะใช้สีดำ
โอเค คือถ้ามาแปนๆสีแชทๆมานี่มีปัญหา
โอ้ยไม่ได้ฮะอย่ามาเลยฮะ กับผมไม่ต้อนรับ
เดือดร้อนเดือดร้อน
ไม่ต้อนรับด้วย
อ๋อ
อย่ามาอย่าห่มสีเหลืองมาผมไม่กล้าไปรับที่สนามบิน
<laughs> เพราะว่าไม่อยากมีปัญหา
ใช่เพราะว่าพระหลายรูปเนี่ยมารัสเซียแล้วโดนไปเดินในเมืองโดนตีโดนถุยน้ำลายโดนผลัก
โอเค อืม
โดนก็หัวเราะเนี่ยเพราะว่าไม่รู้จักการปรับตัว จิ้งจกเนี่ยมันอยู่เพดานเนี่ยอาจารย์ มันอยู่เป็นเพดานเนี่ยเมืองไทยเนี่ยรัสเซียมันไม่มีจิ้งจก เวลาแสง ไฟสว่างเนี่ย
มันก็ขาว
มันก็จะขาว ถ้าผนังมันออกสีดำ
มันก็ปรับสีตาม
มันก็ดำ ถ้าสีเทามันก็เทาใช่ไหม
อืม
มันก็ยังรู้จักปรับตัวธรรมชาติมันรู้จักการปรับตัว
โอเค
ดังนั้นเรามาอยู่รัสเซียก็อย่าทำให้คนรัสเซียเขาปวดหัวกับการที่ไปใส่สีนักโทษหรือว่าสีคนบ้าอาจารย์
โอเค โอเคก็ ดีครับผมก็เลยต้องแปลงกายหลบจากความเป็นคนบ้ามาเป็นคนดีหน่อย <laughs> ครับก็คงพอสมควรแก่เวลาก็ขอขอบคุณกับท่านผู้ฟังที่ ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเราก็ขอความสุขสวัสดีความก้าวหน้าใน ทางทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้ใฝ่ใจในธรรมทุกท่านจงทั่วทุกกันจนทั่วถึงกันทุกคนทุกท่านเทอญ
ครับ ครับขอบพระคุณครับอาจารย์
ครับสาธุครับ ขอบคุณครับ